ค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่มาส่งน้องๆนะคะ เรียนที่ Adcote School นะคะ โรงเรียนประจำนะคะ หญิงล้วนที่ในประเทศอังกฤษในขณะนี้นะคะ จะกลับนะคะไปที่ Airport เบอร์มิงแฮมนะคะ หรือว่าลอนดอนนะคะ เดี๋ยวครูก็จะอธิบายให้นะคะในคลิปนี้นะคะ น้องๆก็สามารถที่จะนั่งแท็กซี่นะคะ ก็จะต้องโทรศัพท์หรือว่าแบบขอโรงเรียนก็ได้นะคะ มันจะเป็น QR สแกนนัดได้ไปรับที่โรงเรียน หลังจากนั้นใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ไปที่สถานีชูสเบอรี่นะคะ เป็น train station เป็นสถานีรถไฟนะคะ ก็นั่งมานะคะ ถ้าเกิดจะมาที่ เป็น airport เนาะในเมืองเบอร์มิงแฮมเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ตอนนี้ครูอยู่ในสถานีรถไฟนะคะ เป็นเบอร์มิงแฮม International แต่ว่าเปลี่ยนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดจะไปที่ลอนดอนนะคะอุสตันนะคะ จะลงที่อุสตันในลอนดอนนะคะ ก็นั่งต่อจากที่นี่เลยนะคะ เปลี่ยนรถไฟง่ายมากเลยนะคะ ก็ใช้เวลาจากตรงนี้ไปนะคะ ก็ใช้ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ซึ่งข้อแนะนำนะคะก็จะต้องเลือกรถไฟที่แบบคือจอดป้ายน้อยอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ก็รวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดจะเข้าลอนดอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะจะเร็วที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมาลงเบอร์มิงแฮมก่อนนะคะ เป็น International Airport เนี่ยนะคะ ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ 1 ชั่วโมงนิดๆก็ยังไงนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะคะ แล้วก็พ่อแม่นะคะที่มาส่งน้องที่โรงเรียน Adcote School นะคะ เป็นโรงเรียนประจำหญิงล้วนนะคะ ที่มีชื่อเสียงในประเทศอังกฤษในขณะนี้สนใจนะคะ ติดต่อครูได้นะคะ เรียนต่อต้อง Study Plus นะคะ ก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ เบอร์แล้วก็เป็น Line ID นะคะ 0864167060 แล้วก็เว็บไซต์นะคะ studyplus-education.com นะคะ ก็ติดตามครูยุ้ยได้นะคะยุ้ยส่งนักเรียนไปทั่วโลกเลยนะคะและที่สำคัญครูยุ้ยก็แบบไปเรียนนะคะ figure skating ในประเทศต่างๆด้วยนะคะครูยุ้ยก็เป็นนักกีฬานะคะ ก็แข่งทั่วโลกเหมือนกันนะคะ อันนี้แอบบอกแล้วกันนอกเรื่อง บ๊ายบาย กลับมาเจอกับครูยุ้ยใหม่นะคะ บ๊ายบาย